สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ เราก็จะมาสอนเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดใน TikTok ของเรากันนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็สามารถดูคลิปนี้แล้วก็ทำตามกันไปได้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะให้เรามา search คำว่า เค เอ็ม Social กันนะคะ พอเข้ามาแล้วนะคะ ให้สมัครใช้งานกันก่อนได้เลย เมื่อคลิกเข้ามานะคะ ก็ให้กรอกข้อมูลและรายละเอียดต่างๆตามช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคลิกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้ว ก็สามารถคลิกมาที่ปุ่มสีแดงตรงนี้กันได้เลย เมื่อสมัครใช้งานเรียบร้อยแล้วก็ให้กดลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะคะ ค่ะมาเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าต่างของเว็บไซต์ของเรานะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆให้เราเลือกใช้บริการค่ะ และในส่วนของวันนี้นะคะ เราก็จะคลิกไปที่ TikTok ของเรากัน เสร็จแล้วนะคะ ก็มาให้เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการได้เลยนะคะ ในส่วนบริการเราก็เลือกบริการที่เราต้องการลงไปได้เลยนะคะ ก็จะมี rate ราคาการรับประกันความเร็วต่างๆ แจ้งเราไว้ด้วยนั่นเองนะคะ ในส่วนของลิงก์นะคะ ก็ให้กลับไปที่หน้า TikTok ของเรากัน เมื่อเราเลือกวิดีโอที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้กด Copy Link ไปที่ด้านบนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็กลับมาที่เว็บไซต์ของเรา นำลิงก์มาใส่ที่ช่องลิงก์ตรงนี้ได้เลย ในส่วนของจำนวนนะคะ ต้องการเพิ่มยอดคนดูเท่าไหร่เราก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ วันนี้เราก็จะเพิ่มไปที่หนึ่งร้อยคนนะคะ ค่าเวลาเฉลี่ยของเราก็อยู่ที่ ยี่สิบแปด นาที ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สี่ บาทกว่าๆเท่านั้นเองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ทำการสั่งซื้อไปได้เลยค่ะ เมื่อเรากดสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดต้องการเช็คสถานะของตนเองนะคะ ก็สามารถคลิกไปดูประวัติการสั่งซื้อกันก่อนได้เลย เมื่อเราคลิกเข้ามานะคะ ก็จะมีสถานะของเราขึ้นรอดำเนินการอยู่ทางด้านนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นค่าบริการแล้วก็บริการต่างๆที่เราได้เลือกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ หมายเลขด้านบนนี้ก็จะเป็นหมายเลขออเดอร์ของเรานั่นเองค่ะ และสำหรับใครที่เข้าใช้งานใหม่นะคะ หรือว่ายอดเงินไม่พอ ก็สามารถคลิกมาเติมเงินกันก่อนได้เลย เมื่อเราคลิกเข้ามานะคะ ก็จะมี สาม ช่องทางให้เราเลือกใช้บริการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet และ Cryptocurrency นะคะ ทั้ง สาม ช่องทางนี้นะคะ ก็จะมีวิธีการใช้งานให้เราอ่านอยู่ตรงด้านล่างนี้เลยนะคะ เราก็สามารถอ่านแล้วก็กดทำตามกันไปได้เลย และสำหรับใครที่เข้าใช้งานเว็บไซต์นะคะ และเกิดปัญหาอะไร ก็สามารถแจ้งหรือติดต่อแอดมินที่ปุ่มด้านข้างกันได้เลย เมื่อเราคลิกเข้ามาก็จะมีหมวดหมู่ให้เราเลือกแจ้งปัญหาลงไป หรือสำหรับใครต้องการกรอกข้อความและแนบรูปภาพลงไปเอง ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วก็อย่าลืมใส่หมายเลขออเดอร์ของเราลงไปด้วย เมื่อทำการเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้กดส่งตัวไปได้เลย หรือสำหรับใครต้องการติดต่อแอดมินโดยตรง ก็สามารถคลิกไปที่ LINE แอดด้านบนตรงนี้กันเลยนะคะ ก็จะมีแอดมินคอยบริการเราอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลย และสำหรับใครนะคะ ต้องการแนะนำเว็บไซต์ให้เพื่อนๆได้ลองเข้ามาใช้งาน ก็คลิกมาที่ปุ่มแนะนำเพื่อนกันได้เลย เมื่อเราคลิกเข้ามาก็ให้กดคัดลอกลิงก์แล้วก็ส่งไปเพื่อนๆได้เลยนะคะ เมื่อมีการลงทะเบียนสมัครใช้งานหรือมีการเติมเงิน เราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาจะกลับไปดูไลฟ์สดของเรากันนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเหมือนยอดกำลังจะเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วนะคะ ก็ให้เรากดรีไปหนึ่งครั้งเพื่อดูยอดเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะคะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะ ยอดวิวของเราก็ได้เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะคะ ก็อาจจะต้องใช้เวลาสักครู่นะคะ ถึงจะเพิ่มมาครบจำนวนที่เราเลือกไปนะคะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้กันไปได้เลยนะคะ วันนี้พูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ